รู้จักทรีนีตี้กันค่ะ มีสินค้าที่หลากหลาย เหมาะกับทุกเพศทุกวัยที่ชอบดื่มกาแฟ อาหารเสริม หรือรักสุขภาพ กรดไหลย้อนก็มี เกี่ยวกับพืชก็มี คอลลาเจน บำรุงผิว หรือสมุนไพรธนาธรดูแลสุขภาพ ปรับสมดุลจากภายใน ยาสีฟันดูแลสุขภาพฟันและเหงือก มีสินค้าหลากหลาย ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัย อาหารพืชใช้กับพืชได้ทุกชนิด หรือเป็นผลไม้ต่างๆ ปลอดสารพิษ เบต้าซีช่วยดูแลสุขภาพตา มีระบบที่ช่วย support ทีมได้อย่างสะดวกง่ายๆ ผ่านระบบ IMT Smart Line ฝาก Trinity ไว้ในการตัดสินใจท่านไหนที่ชอบรักงานอิสระ อย่าลืม Trinity เราขยายไปทั่วโลกให้รู้จักเรา ขอบคุณ Trinity ที่ทำให้มารู้จักกันนะคะ